ก็นี้ครับจะไปตลาดร้อยปีบ้านใหม่นะครับก็เป็นตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับเพื่อนๆนะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์และกด subscribe กดแชร์แล้วเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ก่อนนี้ครับว่างจากงานละครแล้วนะเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนมาเที่ยวกันอีกแล้ว วันนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่นะหนึ่งร้อยปีเนาะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆก็ เป็นตลาดเก่านะครับที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีอ่า ในชุมชนนี้ครับเขาจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะเพื่อนนะ อ่าก็อนุรักษ์ตลาดไว้ได้อย่างดีเลยบรรยากาศแบบโอ้โห กลิ่นไอแบบขลังมากครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะ อ่าว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่หน้าตลาดบ้านใหม่แล้วเออ ก็ใครที่อยากจะมานะครับแนะนำมาวันเสาร์อาทิตย์นะกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพื่อนๆ เออถ้ามาวันธรรมดาตลาดไม่เปิดนะอืม โอเคครับอันนี้คือด้านหน้าตลาดนะเพื่อนนะ ก็คนนิยมนะครับมาถ่ายรูปตรงนี้นะเพื่อนๆอ่า แล้วข้างในก็จะเป็นแบบคาเฟ่ริมน้ำเนาะอ่าบรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกงนะครับก็สามารถไปนั่งกินนั่งชิวๆกันได้นะ ที่นี่ร้านอาหารเยอะนะครับเพื่อนๆริมน้ำ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แล้วจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะครับวัดเยอะมากๆครับเพื่อนๆอ่าวัดที่ขึ้นชื่อนะครับก็จะมีวัดสมาน วัดหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าควรที่จะไปกราบไปไหว้อย่างยิ่งนะครับใครที่มาแปดริ้วเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โดยรอบก็ที่เที่ยวเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในตลาดกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะอ่ามีจุดถ่ายรูปเยอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ก็ที่ตลาดบ้านใหม่นะครับของกินเนี่ยโหย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆนอกนั้นก็จะเป็นของใช้ต่างๆเนาะ อืม แล้วก็จะมีพวกคาเฟ่นะครับริมแม่น้ำบางปะกงนะเยอะมากเลยนะพวกร้านอาหารครับริมนั่งติดริมน้ำเลยบรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับก็กลิ่นไอก็จะแบบ โอ้โหบรรยากาศแบบเก่าๆเนาะ เขาก็อนุรักษ์ไว้นะครับเป็น บ้านไม้สมัยก่อนนะครับเพื่อนๆอายุหนึ่งร้อยปีนะเพื่อนๆตลาดเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยปีแน่นอน อ่าแล้วก็จะเป็นชาวบ้านนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะ ก็จะมาขายของนะครับทุกเสาร์อาทิตย์เลย ใครที่สนใจนี่มาได้นะ ตลาดเริ่มกลับมาเปิดแล้วนะครับ เริ่มคึกคักแล้วครับ หลังคลายล็อกนะ ร้านแรกที่พามาดูนะครับเพื่อนๆก็คือร้านจอปูครับ นี่ เดินมานี่แบบกินแตะจมูกมากๆครับเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยนะ อืม ประมาณนี้ครับทอดกันแบบสดๆร้อนๆเลย นี่ครับ อีกร้านหนึ่งก็คือ ร้านขนมไข่นะเพื่อนๆ อ่า ก็ห่อละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ก็สามห่อร้อยครับ ก็จัดมาหนึ่งถุงนะครับ ก็น่ากินครับ แบบร้อนๆเลย ก็ตลาดเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังอ่ะรัฐบาลคลายล็อกเนาะ อืม อันนี้จะเป็นซาลาเปาทอดนะครับเพื่อนๆ ทอดกันแบบสดๆแบบนี้เลย อ่า ก็มีไส้เผือกกับไส้ถั่วนะครับ อ่า น่ากินมากๆครับเพื่อนๆ ก็ ตลาดบ้านใหม่ของเรานะครับ ก็เน้นไปทางแบบของกินแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อน แบบของกินเยอะมากๆครับ แล้วก็ยังมีร้านอาหารนะครับ ริมน้ำนะ แบบเยอะมากๆด้วย เข้าไปด้านในก็เป็นร้านอาหารหมดเลยนะครับ ข้างใน อ่า อันนี้เป็นร้านของเล่นนะครับ แบบฉบับดั้งเดิมเลยเพื่อนๆ ของเล่นเก่าๆนะครับ เนี่ย พวกของกินเก่าๆ ลูกอมเก่าๆนะครับ หาซื้อได้นะครับ ที่ตลาดบ้านใหม่เลย อืม ก็ของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ที่นี่นะ ถ้าไม่ติดโควิดนะครับ โอ้โห ตลาดบ้านใหม่เนี่ย คนเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ก็หลังจากไหว้วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดสมานนะ คนก็จะแวะมาเที่ยวตลาดบ้านใหม่เนาะ แบบอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย โซนเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะ อ่า แนะนำเป็นเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพื่อนๆ อ่า ก็จะเปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย อ่า ก็เป็นตลาดที่แบบมีเสน่ห์มากๆครับ อนุรักษ์ไว้อย่างดีนะเพื่อนๆตลาดนี้ เป็นชุมชนนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็ ดีมากๆครับเพื่อนๆ อันนี้คือแม่น้ำบางปะกงนะครับเพื่อนๆนะ อ่า ก็เป็น แม่น้ำที่ไหลผ่านนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ ก็เป็นตลาดริมน้ำนะ อ่า วิถีชีวิตคนดั้งเดิมครับ คนไทยเชื้อสายจีนครับเพื่อนๆ เป็นตลาดที่มีเสน่ห์นะครับในตัวเนาะ อันนี้จะเรียกว่าขนมนะครับ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้นะ อันนี้เรียกว่าขนมจากนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนน่าจะเคยกินนะครับ ก็จังหวัดฉะเชิงเทรามีขายเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ขนมจาก ขึ้นชื่อมากๆนะ อ่า ตลาดบ้านใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นชมรมนะครับรำวงเนาะ เขาจะรำเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ สามารถมานั่งดูได้นะครับ ดูฟรีครับเพื่อนๆ ก็อนุรักษ์ไว้อย่างดีนะเพื่อนนะ ก็เดินตลาดแล้วก็แบบชมบรรยากาศแบบโอ้โหมีคนมาลำ เนี่ยแบบ บรรยากาศได้มากครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับ อ่ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะ อนุรักษ์การรำไทยนะครับ สืบไปเนาะอ่าก็สวยงามมากๆครับมีเสน่ห์ในตัวเลย นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตรงนั้นก็คือที่เราเดินมาเนาะสะพานรถไฟนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นรถไฟทางคู่นะครับ บรรยากาศก็ติดริมน้ำแบบนี้เลยครับเพื่อนๆร้านอาหารร้านอาหารนะติดริมน้ำหมดเลย สามารถมานั่งกินกันได้นะครับคาเฟ่คาเฟ่นะ บรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆ ก็มีหนังไทยนะครับหลายเรื่องเลย มาถ่ายที่ตลาดบ้านใหม่นะครับ ก็เป็นชุมชนชาวจีนนะ พวกหนังย้อนยุคนะครับ ชอบมาถ่ายนะครับ อย่างนางนาคนี่ก็ถ่ายที่นี่นะครับ อ่า หลายเรื่องมากๆครับเพื่อนๆ ก็จะฝากช่องหน่อยนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบอ่าคลิปแนวนี้นะ คลิปท่องเที่ยวนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็จะทำหลายอย่างเลย ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็แคมปิ้งบ้างนะ รีวิวของบ้างเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ออกมาตลอดไปเลยครับเพื่อนๆครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ตลาดบ้านใหม่นะครับ ผมก็กะๆเอานะ ความยาวน่าจะประมาณสามร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรนะเพื่อนๆนะ ก็เดินดูของกันแบบชิวๆเลย ยาวๆ ที่ถ่ายรูปก็เยอะมากๆเพื่อนๆ ก็ชุมชนบ้านเก่าเนาะ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ริมน้ำนะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับของก็ ค่อนข้างกลับมาเปิดเยอะนะ หลังจากรัฐบาลคลายล็อกนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำเลยใครที่มาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไหว้หลวงพ่อเสร็จ ก็ควรที่จะมาเดินนะครับ ตลาดบ้านใหม่เนาะ ก็ ห่างจากวัดหลวงพ่อไม่ไกลครับ ประมาณ สามสี่ โลนะ อ่า ของกินก็แบบเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ที่ถ่ายรูปก็เยอะมากๆด้วย อ่า และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการมาตลาดน้ำบ้านใหม่เนาะ ก็คือการพายเรือนะไปวัดเทพนิมิตรนะครับ ไปไหว้พระนอนเนาะ ก็เป็นกิจกรรมนี้ไฮไลท์มากๆครับ วิวสวยมากๆเลยนะ ควรที่จะไปอย่างยิ่งนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปเนาะ พี่คนที่พายเรือนะเขาไม่มานะครับ วันนี้นะ อ่า นอกจากพายเรือแล้วก็ยังมีนั่งเรือด้วยนะเพื่อนนะ ไปวัดสมานนะครับ คนละร้อยเท่านั้นนะ เด็กห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะพาไปดูนะครับเพื่อนๆนะ อ่า ก็เราก็เดินมาเกือบท้ายๆตลาดแล้วนะตอนนี้ ก็ของกินของใช้นี่เยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆแนะนำเลยครับอีกหนึ่งที่นะครับในการมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีครับ อ่า ระหว่างทางนะครับก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะเพื่อนนะ อย่างร้านนี้ก็เป็นข้าวต้มกุ้งนะครับแล้วก็หอยทอดผัดไทยนะ ก็จะนั่งริมแม่น้ำบางปะกงเลยเพื่อนๆอ่าชมวิวกันแบบ สวยๆเนาะ อ่าของกินก็เยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆ อันนี้ห่อละห้าสิบบาทนะครับผมมาจัดมาหนึ่งห่อนะครับ ข้าวห่อใบบัวเนาะ ก็น่ากินมากๆครับเพื่อนๆ อันนี้อ่ะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับ ก็ร้านส่วนใหญ่ก็จะรับคนละครึ่งหมดนะครับที่นี่นะ อืมก็สามารถมาสแกนกันได้นะครับใครที่มีสิทธิ์เนาะ กวยทับครับ น่ากินมากๆครับเพื่อนๆ ก็เดินมาทัดตลาดแล้วนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกว่าของนี่ขายเยอะเป็นพิเศษเลยเนาะ ก็ร้านค้าต่างๆครับเริ่มเริ่มกลับมาขายกันแล้วหลังจากรัฐบาลคลายล็อกนะครับ เนื่องจากโควิดนะครับ สิบเก้า เนาะที่ระบาดหนักเลย บางร้านก็ปิดยาวบางร้านก็เพิ่งกลับมาเปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆตลาดกำลังกลับมา ฟื้นตัวเนาะกำลังคึกคักเลย ร้านนี้นะครับแนะนำอีกหนึ่งร้านนะปลาตะเพียนต้มเค็มครับ น่ากินมากๆครับเพื่อนๆอ่า ใครที่อ่าไม่รู้จะไปไหนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะก็ ลองแวะมาเที่ยวได้นะครับตลาดบ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก็จังหวัดฉะเชิงเทราครับที่เที่ยวเยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆและอีกอย่างครับเดินทางสะดวกครับใกล้กรุงเทพเนาะก็หนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ อ่า ร้านกาแฟโบราณครับ แก้วแบบนี้เริ่มหายากแล้วเพื่อนๆอ่าคลาสสิกสุดๆครับ อันนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับ ร้านกาแฟนะครับริมแม่น้ำเนาะ มานั่งถ่ายรูปกันแบบชิลๆนะครับบรรยากาศแบบนี้นะ กิจกรรมก็เยอะแยะมากมายครับร้านอาหารเยอะครับเพื่อนๆ อ่ามีต้นไม้ขายด้วย ของกินเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ก็ใครที่สนใจจะมานะครับก็แนะนำอีกรอบนะ ให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพื่อนๆอ่า นี่ครับขนมไหมฟ้านะครับ ร้านนี้ดังมากๆครับ ออกทีวีด้วยอ่า โคคุณต่อยนะครับ น้ำตาลสดก็ขึ้นชื่อครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะ มีหมู่บ้านน้ำตาลสดนะครับ อันนี้เป็นลูกจากลอยแก้วนะ ถ้วยละยี่สิบห้าบาทครับ จังหวัดฉะเชิงเทราก็ลูกจากเยอะมากๆนะอืม อันนี้ก็คือท้ายตลาดแล้วครับเพื่อนๆ ก็เดินมาประมาณสามร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรนะ จากจากที่จอดรถนะครับเพื่อนๆ ท้ายตลาดนี่ก็จะเป็นอ่าท่าเรือด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ท่าเรือนี้สามารถนั่งไปวัดสมานได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่แบบ ดังมากๆนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทรานะ นี่ครับ บริการล่องเรือนะครับ สามารถเหมาเรือได้นะหรือว่าใครจะ จ่ายเป็นค่าบัตรก็ได้ครับไปกลับนะครับคนละร้อยนะ สำหรับเด็กแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะเพื่อนๆวัดสมานก็จะมีพระพิฆเนศองค์นอนนะครับที่แบบได้รับความนิยมมากๆนะเพื่อนๆดังมากๆเลย อ่าอันนี้คือท้ายตลาดนะครับเป็นท่าเรือนะ แล้วก็จะมีร้านข้าวด้วย ใครที่จะปล่อยปลานะครับก็สามารถปล่อยได้นะครับท้ายตลาดตรงนี้เนาะ ทำบุญปล่อยปลาได้ครับ และนี่คือเรือนะครับที่จะไปวัดสมานนะครับใครที่สนใจนะครับจะล่องเรือนะครับริมแม่น้ำบางปะกงแบบนี้นะครับก็สามารถซื้อบัตรได้นะ คนละหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ เด็กก็แค่ห้าสิบบาทเนาะไปกลับ บรรยากาศดีครับเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับจากบ้านใหม่ไปวัดสมาน อ่าก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สำหรับตลาดบ้านใหม่นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะ ใครที่มาก็ไม่ควรพลาดครับจริงๆเยี่ยมเลย ก็ก่อนกลับนะครับผมก็จะแวะไปทานข้าวนะอ่าริมแม่น้ำบางปะกงนะครับสักร้านนะ ก็เลือกร้านนี้ครับ ร้านผัดไทยหอยทอดเนาะ แล้วก็มีข้าวต้มด้วย ก็นั่งกินนะครับ ริมแม่น้ำแบบนี้เลยอ่า อันนี้คือผัดไทยห่อไข่นะครับแบบโบราณนะ อ่าก็หากินยากครับเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินมากๆนะ แล้วก็ รสชาติก็อร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็ไม่แพงนะครับก็จานละห้าสิบบาทเท่านั้นครับเพื่อนๆก็นั่งกินครับริมแม่น้ำบางปะกง แบบนี้เลยบรรยากาศก็ดีมากๆครับเพื่อนๆ อ่าก็เป็นชุมชนนะครับตลาดบ้านใหม่นะร้อยปีนะครับ ก็กินไอแบบ เก่าๆเนาะบ้านไม้เก่าๆนะครับเขาอนุรักษ์ไว้นะครับเป็นอย่างดีเลย นี่ครับคือบรรยากาศนะที่เรานั่งกินเนี่ยผัดไทยอยู่เนาะ เราจะนั่งริมน้ำแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ อันนี้คือแม่น้ำบางปะกงนะครับก็จะตัดผ่านครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทั้งจังหวัดเลย ก็แม่น้ำนี้จะไปออกอ่าวไทยนะครับ นั่งนั่งอยู่ก็อ่ามีรถไฟด้วยนะเพื่อนๆนะ วิ่งมานะครับก็เลยอ่าเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นรถไฟสายตะวันออกนะครับ ไปสุดที่นู่นนะครับแหลมฉบัง มาบตาพุดนะครับอืม บรรยากาศดีครับเพื่อนๆ อันนี้คือไฮไลท์นะครับของ ตลาดบ้านใหม่เลยอ่าคือลุงจันหนวดเขี้ยวครับ ลุงอ่าชวนชวนคนมาเที่ยวหน่อยลุง
อ่ามาเที่ยวนะที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะฮะยังไงเราอย่าลืมนะของกินเรามีเยอะครับมาบรรยากาศก็เย็นครับยังไงมาปุ๊บขึ้นสะพานมาก็
อ่า อ่า นี่ในจันหนวดเขี้ยวแล้วครับลุง
ครับลุงจันทร์เที่ยวกันนี่นี่
อ่าโอเคครับนี่ตลาดบ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทราครับเพื่อนๆอ่าโอเคครับ
นี่ครับ อืม อ่าเยี่ยมนะคะ
ก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับทุกคนเข้ามาดูสวัสดีครับ